ถ้าสมมุติมันเขาเรียกว่าเหมือนช่วง dead air ค่ะโค้ชแล้วแบบเหมือนไม่ว่าคุณวุฒิบริษัทอะอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือโอซาก้าอย่างเงี้ย บางคนเขาไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นตาม หรือเขาไม่ได้รู้สึกว่าแบบเอ้ยมัน challenge กับเขา หรือมันอาจจะ challenge แหละแต่เขาไม่ได้รู้สึกแบบว้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนกับแบบเป็นเขาเหมือนจะเรียกว่าไงมันเป็น
อืม
dead air ค่ะ แล้วทีมก็จะเงียบๆหน่อยโค้ชมีวิธีการ
อืม
motivate แบบ ในลักษณะนี้ยังไงบ้างอะคะ
มีวิธีการอีกด้านหนึ่งก็คือเราเอามาซอยเช่น สมมุติว่าเราบอกว่า เห็นทีมของเรานิ่งๆนะกับโอซาก้า800,000เพราะว่าเขาอาจจะมองว่าไอ้400,000เขาอาจจะมองว่ามันเยอะเกินไป เขาว้าวแหละแต่ไม่เขาไม่โอเคกับ400,000อะไรเงี้ย จ็อบก็อาจจะแบบ เหมือนทำฐานให้เขาก้าวอ่ะเช่น ถ้าทำมา50,000บริษัทให้6,000นะ เราอาจจะ challenge เขาเพิ่มว่าบริษัทให้ 6,000 จ็อบให้อีก 4,000 เป็น 10,000สมมติว่าเขาแตะตัวนี้เสร็จ แล้วบริษัทมี16ถึง31บริษัทมีไหมถ้าบริษัทไม่มีเราก็มาหาจุดที่เล่นอีกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อดึงให้เขา step ไปที่โอซาก้า พอสมมุติว่าสิ้นเดือนนี้เขาจบลงที่ 200,000 หรือแสน 200,000อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะว้าวโอซาก้าล่ะ เราค่อยไปกินใน 200,000 หลัง
เหมือนเราซอยเป้าให้เขาใช่ไหมคะ
เราต้อง motivate ใช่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 
โอเค
เหมือนเราพาเขาขึ้นบันไดของบริษัทอะ พาไปแตะโอซาก้าโดยที่แบบว่าเราจ่ายเพิ่ม เราให้รางวัลสอดเข้าไปตรงนั้นอะทำให้เขาแบบกระเตื้องขึ้นมา
อืมมันเคยเจออะค่ะโค้ชคือเหมือนกับว่าคือบางคนนะมันเหมือนใกล้จะถึงละแล้วทีนี้มันมีแบบเคสที่แบบถูกปฏิเสธหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบไม่รับประกันเนี้ยใช่หรือโดนเลื่อนเนี้ยมันเลยทำให้เขารู้สึกท้อไปอะค่ะมันก็เลยเหมือนพอมีคุณวุฒิใหม่เข้ามาเขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันเหมือนเขาเคย
โดนเลื่อน
fail มาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อืมแล้วมัน <laughs> มันจะไปต่อกับ feeling เขายังไงอะค่ะ
ก็ต้องปลูกเร้าใหม่ครับ ก็ต้องให้กำลังใจเขาว่ามันผ่านไปแล้วก็อะไรคือบทเรียนที่เขาเรียนรู้ได้จากการที่แบบทำส่งเคสมาพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะวางกับเขาใหม่แล้วปลุกเร้าเขาใหม่ว่าเฮ้ยมันต้องเริ่มนะแล้วแบบมันต้องทำเลยนะแบบมันต้องทำก่อนล่วงหน้ามันจบล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อได้บทเรียนมันเราผมเรียกว่ามันคือบทเรียนอ่ะถ้าเขา
อืม
เจอปัญหานี้แล้วเขาควรจะได้บทเรียนเราก็อาจจะคุยกับเขาว่าเขาได้บทเรียนอะไรบ้าง พิมพ์ เข้าใจไหมฮะ
เข้าใจค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะโค้ช
ครับผม